นี้เป็นของ เทพปากแดงนะ ของคนเหนือดวง ดอท คอม นะ ก็ฟันธงรางวัลที่หนึ่งก็มีสองสองหนึ่ง สองหนึ่งห้า สองหนึ่งสาม สองหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งห้า สามหนึ่งสาม เด่นมาหนึ่งเลย ชุดสองก็มีหนึ่งห้า หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่ง สองห้า ก็จะเป็น ของวันที่สองนะ พอดีกี่มัน ก็เทพปากแดงนี่ไม่มีสถิติให้ดูนะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงทายดู ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ ก็ลอง ก็ลองดูแล้วกันนะ แล้วก็ฝากติดตามกันหน่อยนะ อยากจะมาแชร์ให้มีหลาย อันอยู่ที่จะลงให้เรื่อยๆ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะ ก็ขอให้ติดตามต่อไป เดี๋ยวเราจะ บอกว่าตัวไหน น่าจะเข้าไม่เข้า หรือยังไง เผื่อรวยๆกัน โอเค บาย ขอบคุณมากค่ะ